สวัสดีครับและนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับวันนี้นุชาก็จะมาตอบคำถามด้วยเรื่องว่ามีน้องๆเนี่ยมาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับด้วยเรื่องสิวนี่แหละก็ตอบคำถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นสิวสเตียรอยด์หรือว่าสิวฮอร์โมน คือมันง่ายมากๆเลยที่เราจะรู้ได้เพราะว่าหนึ่งมันเกิดจากสาเหตุสาเหตุหลักของมันนำพาไปสู่ ปลายเหตุหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมติว่าเป็นสิวฮอร์โมนสิวฮอร์โมนก็คือแบบว่านอนดึกหรือว่าไม่ออกกำลังกายหรือว่ามีความเครียดหรือว่าความเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าสิวฮอร์โมนอย่างสมมติว่าคนที่นอนดึกเกินห้าทุ่มขึ้นไปหลายๆคนเนี่ยที่เป็นสิวเรื้อรังเพราะว่านอนดึกเกินห้าทุ่มแล้วสิวเนี่ยจะขึ้นโซนหน้าผากแล้วก็บริเวณกรามเนาะแบบนี้แหละเขาเรียกว่าสิวฮอร์โมนแต่ถ้าในด้านของสิวสเตียรอยด์ก็คือเป็นสิวที่เคยไปใช้ครีมมีสารเคมีหรือว่าสารสเตียรอยด์จากอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นครีมหน้าขาวที่โฆษณาบอกว่าเห็นผลในสามวันเจ็ดวันสิบสี่วันหรือว่าเห็นผลในระยะเวลาอันรวดเร็วแล้วหลังจากที่เราใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยผิวมันขาวเร็วจริงๆแล้วก็สิวเนี่ยยุบลงไปใต้ผิวหมดไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันอักเสบสิวหนองอะไรอย่างเงี้ยยุบลงไปใต้ผิวหมดซึ่งมันผิดหลักจากธรรมชาติซึ่ง หลายๆคนเนี่ยชอบใจแล้วก็ชอบมากเลยครีมครีมอะไรแบบเนี้ยจากที่นุชาได้ทดลองหรือว่าเคยใช้มาก่อนก็เข้าใจดีว่าอุ๊ยมันเหมือนแบบสารเสพติดเนาะแต่ทราบไหมครับว่าผิวของเราเนี่ยหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือมันมีเอ่อสามารถที่จะรับปริมาณสารเคมีนั้นน่ะได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นถ้าสมมติว่ามันสะสมใต้ผิวแบบเยอะมากแล้วอะแล้วมันต้องการปะทุออกเนี่ยมันจะเกิดการเห่อเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการขับสารพิษออกมานั่นเองก็จะเห่อในรูปแบบของสิวแบบว่าสิวทุกชนิดเลย ที่พบได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิวอุดตันสิวหนอง สิวแดงบวมแดงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้นได้ก็ มันจะต่างกันมากเลยถ้าสมมติว่าเป็นสิวฮอร์โมนอาจจะเกิดขึ้นเยอะได้แต่รักษาได้ง่ายมากก็คือถ้าเราปรับการนอนการขับถ่ายการกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยุบลงถ้าสมมติว่าเป็นสิวฮอร์โมนก็จะหายง่ายกว่าสิวสเตียรอยด์เนาะในด้านของสิวสเตียรอยด์การรักษาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณสิวหรือว่าระดับความรุนแรงอย่างที่นุชาเนี่ยเคยรักษาอย่างเคสนี้ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนในการรักษาซึ่งสิวเนี่ยจะขึ้นแบบว่าแบบอลังการงานสร้างมากแต่ก็รักษาได้ง่ายเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวแล้วก็แนวทางที่มันสอดคล้องกับตัวเองนะครับวันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe นะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ